เช้านี้มาดูบทวิเคราะห์ทางด้านของจีนบ้างนะคะ เป็นข้อมูลจากสื่อ Global Times นะคะ มองถึงรัฐมนตรีกลาโหมคนใหม่ของรัสเซียเนี่ยแหละค่ะ ที่ปูตินเองนะคะ ไปคว้าเอาทางด้านของนักเศรษฐศาสตร์นะคะ ทางด้านของเศรษฐกิจนะคะ มาคุมกลาโหม มาคุมทางด้านกองทัพ มาคุมทางด้านการทหารกันบ้างค่ะ จีนเองก็มองว่าสิ่งนี้นะคะ คุ้มค่ามากๆเลย เพราะว่านักบัญชีนะคะ มองคิดตามนะคะ นักบัญชีสามารถที่จะรู้ต้นทุนต่อหน่วยต่อหัวนะคะ ต่ออันต่อชิ้นนะคะ สามารถที่จะได้ผลผลิตนะคะที่คุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดนะคะ ก็จีนมองว่าในจุดนี้นะคะรัสเซียเองก็จะเดินหน้าเรื่องของรั้วบ้านไปพร้อมๆกับเศรษฐกิจของบ้านการเติบโตของบ้านไปพร้อมๆกันนะคะรั้วบ้านเนี่ยอาจจะต้องยาวๆไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยระยะยาวการคุ้มทุน การคุ้มค่าการใช้ทรัพยากร การใช้ต้นทุนที่คุ้มค่าเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลย เพราะว่าตัวหน้างานเนี่ยก็จะมีคนที่คอยดูแลอยู่แล้วนะคะนั่นก็คือเหล่าบรรดานายพลเหล่าบรรดาทางด้านของเสต่างๆนะคะที่ แยกส่วนไปตรงจุดนั้นนะคะแล้วตอนนี้รัสเซียเองก็ได้เค้กชิ้นเพิ่มไปเรื่อยๆนะคะก็ไม่ได้ถือว่ามีปัญหาอะไรตรงนั้นนะคะทีนี้เศรษฐกิจของรัสเซียเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องเติบโตนะคะปูตินเองสาบานตนเข้ารับตำแหน่งไปแล้วนะคะก็บอกว่ารัสเซียจะต้องขึ้นเบอร์ 4 ของโลกให้ได้รวมทั้งเดินหน้ากลุ่มสมาชิก BRICS ด้วยในทางด้านของต่างประเทศนะคะเพราะฉะนั้นการใช้จ่ายอย่างระมัดระวังการใช้จ่ายอย่างคุ้มค่าที่สุดนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยค่ะเพื่อที่จะให้ประเทศชาติสามารถเดินหน้าเศรษฐกิจไปได้ในขณะที่บ้านเองก็มีความ สามารถที่จะปลอดภัยนะคะบอกแล้วค่ะว่าปูตินมองการครั้งนี้นะคะเขาเองเนี่ยจบทางด้านของปริญญาเอกทางด้านของเศรษฐศาสตร์นะคะแล้วเป็นเศรษฐศาสตร์ของทรัพยากรด้วยเศรษฐศาสตร์ทางด้านของตลาดเกิดใหม่เพราะฉะนั้นปูตินมองได้ล้ำลึกแล้วล่ะค่ะว่าใครจะต้องมาแทนที่นะคะการที่เอาทหารมาคุมทหารแบบดั้งเดิมเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วนะคะการที่จะดีดตัวเองขึ้นไปอยู่อันดับ 4 ของโลกได้เนี่ยมันจะต้องมีอะไรที่พิเศษกว่าปกตินะคะก็คิดดูว่าลูกพี่ใหญ่ปูตินเป็นนักเศรษฐศาสตร์ตลาดเกิดใหม่นะคะแล้วก็ทางด้านทรัพยากร แล้วก็ทางด้านของอังเดรนะคะเป็นรัฐมนตรีกลาโหมคนใหม่ก็จบทางด้านเศรษฐศาสตร์การเงินด้วยนะคะแล้วก็ไปได้เซอร์เก้อดีตรัฐมนตรีกลาโหมคนเดิมที่อยู่มาเป็น10 ปีเนี่ยนะคะได้ไปคุมสภาความมั่นคงนะคะแล้วก็ไม่ได้คุมแค่สภานะคะแต่ว่าปูตินให้เซอร์เก้นะคะไปคุมอุตสาหกรรมโรงงานการผลิตของรัสเซียโดยตรงเลยคิดดูว่าเซอร์เก้เองมีทั้งประสบการณ์หน้างานคุมกระทรวงมาก่อนแล้วเขาเองก็มีพื้นฐานทางด้านวิศวะเพราะเขาจบวิศวะมาก่อนถึงแม้จะเป็นวิศวะโยธาก็ตามนะคะแต่เขาก็รู้เรื่องของกองทัพเป็นอย่างดีในการผลิตชิ้นส่วนผลิต อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ เพราะฉะนั้นได้ 3 หัวกะทินะคะมาช่วยกันรัสเซียเดินหน้าไปได้อย่างรวดเร็วแน่นอน ซึ่งมันก็ไปตรงกับบทวิเคราะห์ของสปุตนิกเช้านี้นะคะว่า ทางด้านยูเครนทางด้านของตะวันตกนะคะ ขมับแน่นแน่ๆค่ะ เพราะว่าคิดดูเอานักบัญชีมาคิดต้นทุนได้ว่า ต่อล็อตต่อหัว กี่บาท กี่รูเบิลกี่สตางค์นะคะเพื่อความคุ้มค่า เพื่อการใช้งานนะคะที่ทำให้มันมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นของต้นทุน เมื่อต้นทุนบริหารจัดการได้ดี หน้างานก็ต้องมีความ ที่ไปได้ด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่ปูตินนะคะ 5.0 ค่ะ เป็นเวอร์ชันใหม่ที่เกิดขึ้นนะคะ เดินหน้าค่ะ แล้วก็เดินหน้าทั้งทางด้านของรั้วบ้านให้มีความ แข็งแรง แล้วก็เดินหน้าทางด้านของเศรษฐกิจความมั่นคงความเติบโตของประเทศด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วค่ะรัสเซียในเวลานี้นะคะ ก็จะนำทีมบริกส์ด้วยไม่ใช่แต่เฉพาะรัสเซียอย่างเดียวนะคะ ก็จะมีการตอนนี้เราจะเห็นข่าวนะคะว่าหลายๆประเทศมีการเทดอลลาร์เกิดขึ้น มีการตุนทองคำกันหนักมากเพื่อที่จะเทดอลลาร์นั่นเองนะคะ แล้วรัสเซียในเวลานี้นะคะก็เปลี่ยนไปเยอะค่ะจาก 2 ปีที่ผ่านมานะคะทำให้รัสเซียเนี่ยเดิมเนี่ยเขาเป็นลูกครึ่งนะคะระหว่างยุโรปกับเอเชีย พอ 2 ปีที่ผ่านมานี้นะคะรัสเซียก็จะมีความโน้มเอียงมาสู่ความเป็นเอเชียมากขึ้น หันมาสนิทกับจีนมากขึ้น มีความเป็นตัวของตัวเอง มีความเป็นสิ่งที่เป็นท้องถิ่นทางภูมิปัญญาของรัสเซียมากขึ้น แล้วก็จะโน้มเอียงมา ทางด้านของแนวความคิดความเป็นเอเชียมากขึ้น ซึ่งก็จะมีความอ่อนโยนนะคะ แล้วก็มีความน้ำใสใจจริงนะคะที่มากกว่าเหมือนกับจีนนั่นเองล่ะค่ะ